ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ข้อยก็อยู่กับการทอผ้าของแม่กับยาย คนในชุมชนก็พากันเฮ็ดหลาย ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เป็นอาชีพเสริมเวลาว่าง อาชีพหลักก็คือการเฮ็ดนา ปลูกอ้อย เกษตรพอเพียง เลี้ยงชีวิต ใช้ชีวิตในศีลในธรรม มีกิจกรรมบุญคูณลาน ประเพณีบุญบั้งไฟ สืบทอดกันมายาวนาน
ประวัติความเป็นมาในการทอผ้าฝ้ายเกิดขึ้นได้จั่งใดจ้าแม่
คือการทอผ้าฝ้ายแต่ก่อนเคยเฮ็ดผ้าไหม คือยายกับแม่เลาพา อั่น เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม มัดหมี่ พอตกมายุคเจ้าของแล้วยายเลา อั่น บ่ได้เลี้ยงม่อนแล้วก็เลยบ่มีผ้าต่ำบ่มีไหมต่ำก็เลยไป อั่น ศึกษาดูงานอยู่โนนสัง เห็นเพิ่นเฮ็ดผ้าฝ้ายทางโนนสังก็เลยไปเฮ็ดนำเพิ่น ไปเรียนรู้นำเพิ่น จากที่เราเคยเฮ็ดกี่ธรรมดา เราก็ได้เฮ็ดกี่กระตุก มันสิต่ำทอได้เร็วกว่ากัน ต่ำได้เร็วกว่าเก่า
กี่ธรรมดากับกี่กระตุกมันแตกต่างกันจั่งใดจ้าแม่
กี่ธรรมดาเราสิทอได้ช้า สิอยู่ประมาณมื้อละเม็ดหรือสองเม็ด แต่ถ้ากี่กระตุกพอเราได้มาทอมันสิได้อยู่ประมาณมื้อละสามเม็ด สี่เม็ดจั่งซี้ ความแตกต่าง
แล้วทีนี้กลุ่มของแม่นี่ใช้กี่หยังคะ
กี่กระตุก ตอนนี้ใช้กี่กระตุก
แม่กำลังทอผ้าบ่ค่ะ ทอลายใดน้อค่ะ
ทอลายเต่าจ้ะ ลายเต่าก็มีทอลายแคนแก่นคูน ลาย ลายขอพระราชทาน แล้วแต่ออเดอร์สั่ง แต่ว่ามื้อนี้ทอลายเต่า
มื้อหนึ่งนี่ทอได้ประมาณจักผืนจ้าแม่
มื้อละสามเม็ดสี่เม็ดแล้วแต่มื้อบ่ยากเด้ <laughs> เพราะว่าถ้าถ้าได้นั่งใส่มันก็บ่หลุดมื้อละสามเม็ดสี่เม็ดดอก
เฉลี่ยนี่ตกมื้อละจักบาทแม่ คันเราขายสามเมตรสี่เมตรนี่ค่ะ
มันก็มันก็เม็ดละร้อย ร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
อืม ร้อยเจ็ดสิบ
แต่มื้อละสามเม็ด ก็หักต้นทุนออก ก็พอ ก็ได้เดือนละหลายบาทอยู่
โอ้ อันนี้อาชีพ อาชีพเสริมเดะนี่
มันเป็นอาชีพเสริม
อืม ขนาดอาชีพเสริมเนาะ การตลาดของเรานอกจาก โอ โอ ซี ซี ของ กศน. ตำบลโคกงามแล้ว มีการขายทางใดแหน่น้อแม่
อั่น ขายทางเพจค่ะ เปิดเพจของกลุ่ม สายใย ผ้าฝ้ายทอมือโนนค้อ แล้วก็พวก Lazada Shopee แล้วก็ คนในชุมชนคือเขาแชร์เพจก็มีการสั่ง เพิ่นก็สิสั่งมาทางเพจนั่นล่ะ ทางมาทาง กลุ่มแม่บ้านหมู่นั่นล่ะ
ค่ะ
ส่วนมากสิได้ขายนำพวก การแชร์เพจ
อืม
คนในชุมชนนี่ล่ะ
ก็เป็น ก็เป็นการขายอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ
จ้า
แบบว่าเป็นช่องทางออนไลน์เนาะ ส่วนมากที่
จ้า
ที่ ที่เราได้ขายแม่นบ่ค่ะ
จ้า กับพวกเป็นเครื่องสมมา
อืม
ถ้ามีงานแต่งก็คือ เราก็ไปติดต่อ ให้เพิ่นมาติดต่อ เพิ่นมาสั่งไว้ พอแล้วก็ส่งเพิ่น ตามออเดอร์จ้ะ
ค่ะ แหล่งเงินทุนที่มาช่วยสนับสนุนนอกจาก กศน. มีแหล่งเงินทุนใดบ่แม่
ก็มีของธนาคารออมสินเพิ่นเคยมาเสนอให้กู้อยู่ค่ะ เพิ่น มา อั่น ว่าให้กู้มาลงทุนก่อน เพิ่นสิเก็บทีหลัง แต่ทางกลุ่มนี่ บ่ได้กู้ดอกค่ะ เพราะว่า เรา อาศัยทุนเจ้าของแล้วก็ของ กศน. เพิ่นก็มาช่วย สนับสนุนอยู่ของเป็น วัสดุอุปกรณ์จ้ะ เลยบ่ได้กู้ของธนาคาร
ผลิตภัณฑ์ของเรามีหยังการันตีคุณภาพแม่ ที่เฮ็ดให้คนเนี่ยอยากมาสั่งซื้อ สินค้าของเรา
ค่ะ ก็มีเกียรติบัตร ของพัฒนาชุมชน เพิ่นได้ส่งของ อั่น ผ้าไป ไปตรวจสอบคุณภาพ เพิ่นก็เลยให้ อั่น ใบเกียรติบัตรมา มันเป็นสินค้า โอท็อป ได้ใบเกียรติบัตรกลับคืนมาคือ เกียรติบัตรสินค้าสี่ดาว ที่เพิ่นเรียกว่าสินค้าที่มีคุณภาพ
นอกจากนั้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ คือหินช้างสี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนนิยม มีบรรยากาศดี มีหมอก มีภูเขา ทาง กศน.ตำบลโคกงาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม